ทำใจนิดนึง ก็เลยรอให้ฝนมันซาอีกนิดนึงก่อน ว่าสิไปจ้างเพิ่นมาซอยอยู่ สิไปจ้างพ่อใหญ่ชะไน <laughs> สิจ้างพ่อใหญ่ชะไนก็ไอ้ สิไปจ้างพ่อใหญ่ชะไนกับไอ้พระพึ่งไปซอยอยู่ ใหญ่หลาย เมื่อวานนี่สิบอกให้ เมื่อวานนี่ เมื่อก่อนนี่ เป็นกระเด็นเข้าตาหนู
พากันมาเบิ่งปลายกปลาสะดุ้งพี่น้อง วันนี้พามาแนวหากินมัน สวัสดีครับ อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ ลงป่องได้เฮา ลงป่องนี่เตะ เดี๋ยวลงข้างล่างกันเลยพี่น้อง ลื่นไหม อุ้ย นี่เด้อ บ่พลาด บ่พลาดจักบาทมันบ่ โอ้ <laughs> เพิ่นไปยืนอยู่เลิกเนาะ ล่างนู่นพี่น้อง มันๆ ได้สองฝั่ง บาทละโตก็บ่ได้ติ เด้ ได้บาทละโตอยู่ เพิ่นเขาก็ปิดน้ำติยาย ประตูน้ำมื้อเช้านี่ ข้อยก็มาแต่แถวนี้ละ
แถวนี้
แม่น
ไทยอ่ะ
มาถ่ายยูทูบ
บ่ ซุมงวดก่อนเพิ่นก็มาไทย
มื้อคืนนี่บ่ ดู มันบ่ ยกจนมันขาดพุ่นละ ได้อยู่เนาะ บาทละโตอยู่ สองอันอยู่กลางๆ ถือดีพี่น้อง ตัวนี้ เอาปลาบ่ทัน เอาปลาบ่ทันก็ด่าไว้อยู่ก็เสียงเลย ด่าปลาไว้ก็เสียง มันเต้นเร็วแท้ติ โอ้ย มันต้องดังง่ายๆ คือเพิ่นมันจังเต้นบ่วิดติ
ดังง่ายซั่นบ่เต้นเล่นนี่
เต้นมันเต้นบ่วิดเนาะ
ออกบ่ได้ดอก ขาวมันเลิก พวกอันก้นดากรถนี่ อันนั้นมันเลิก
แฮงสู้อยู่ติยาย
มันก็มีแฮงซั่นน่ะ เอาบ่ได้เด้ ตายตั้งแต่ซ้ำนี่ก็มีอะไรเด้ล่ะ เฮ็ดบ่ได้ดอกพ่อเอ้ย รุ่นน่ะตาย แต่ซ้ำนี่ก็ใกล้สิตายแล้ว ขาแดงแล้ว ขนาดเอาขี้กระโปรงมาใส่ก็บ่ได้ เอ้า มันคมหลายก็เจ็บแล้วเนาะ เจ็บมือว่าคม ข้อมือเฮาเนี่ยบ่ไหว
มันกินซะแล้วยาย
บ่กินแล้ว
รุ่นดังนี่
อันเพิ่นได้กินเพิ่นแล้วมันก็สิดีเนาะ
รุ่นดังนี่
<laughs> อันนี้ดี <laughs> ฮะ
อืม
มากับว่าทุกมือก็บ่ได้แล้วพอไว้รถบ่มีอ่ะ
อืม
วังช่วงวังหันสันมาคือกันสันอยู่ขวด
อืม
รอรอโคก
อันเพิ่นพาเพิ่นมีธุระแล้วผู้เพิ่นบ่มันกับบ่มันเด้
นี่พอได้อยู่เด้
เจ้าของมันแต่พวกเจ้าของบ่มีอันพาหนะอันแหละ
อันนี้ว่าปันไดเบื้องดังนี่
บ่ที่สันมางูน่ะมอไซค์ยายใส่กองโฟม
หน่วยมันบ่ใจกล้าปานนั้นดอก
โอ้ยผู้เดียวก็บ่ได้สนละมาตีเลย
ท่านกล้ามันก็ได้เป็นที่ย่างล่ะบ่ได้กล้า
ดังนี่ติดคู่บัตรดังกลางน้ำเสียสิมสม
วันผู้ใดก็บ่มาบางเทื่อ
นะ
ใส่ใส่กอง
กับผัวเนี่ยพามานี่
บิดติ่งอย่างเดียว
กับผัวเนี่ยพามาเนี่ย วันนี้น้อยบ่ออกหาติที่มือน่ะ
เอาก็ยังว่ามาเฮ็ดงานเอาบ่ได้หา
อ๋อ
เดี๋ยวเบิ่งแกทั้งนี้ นี่อยู่กลางน้ำถือดีกันเนี่ย เต้นดี ลองดู ลองดู
ห่างๆค่ะ
ห่างๆมันบ่ อย่างฟังผมมีแต่ตะแกรงลวดลงบ่ได้เห็นบ่ ฟังผมมีแต่ตะแกรงลวดลงบ่ได้เห็นบ่ ฟังบ่มันแต่ ดึงบ่ขึ้นละบาดนี่ ดึงบ่ขึ้นละบาดนี่ โอ้ ด่างพุ้นเด้อ ด่างไกลๆ เต้นคือเก่าละด่าง ขนาดดึงยก 3-4 บาท สุดแล้วเด้อ พอได้ตักก็ได้นี่ก็ได้ แต่ว่าสวดปานใด ตายมื้อเช้านี้ แต่ว่าตอนนี้ห่างแล้ว อันนี้แสดงว่าสุดสองแล้ว แต่ฉันมายืนอยู่นี่ สุดสองแล้วแต่มายืนอยู่นี่ เออ เต้นออกเบิดละใหญ่ เอ้ย บ่อนเข้ามาแล้วนี่
กำลังแล่นมา
ปลากำลังบ่อนเข้ามา เก่งเนาะ ยายได้ขี่กระติกนี่ นี่อยู่กลางน้ำขี่กระติกเลยพี่น้อง บ่มีห่าน บ่มีห่านแค่นั้น อันนั้นยืนอยู่ห่างเลย อันนี้ขี่กระติกเอา อู้ ด่างมันถืกดีพุ้น ไกลๆ พุ้น เสือส้มๆ พุ้น อ่ะ เต้นอีกแล้ว เมื่อเช้าถูกดีเขาว่า เมื่อเช้านี้มาไม่ทันเลย
มาบ่ หนึ่ง สอง ออกไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ย บ่มาใหญ่ โอ้ แดกด่างก็ไป
คือเต้นสูงเลยติ
มา บ่มา มันมาอยู่
มันเต้นหองติ ปลาตัวสวยๆ เลย ใส่สวยๆ เลยพี่น้อง ใส่งามๆ เลย เอา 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 มา คนยกบ่ทันมัน เอา เอา อย่าเต้น อย่าเต้นติ <laughs> เออ พอได้จับไป กำลังมาเป็นหมู่เป็นหมู่
เจ้าก็ลงคนบ่คืน
เอา สลับกันเบิ่งดูติ
มาบ่
อันเด้ โอ้
ไปแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่คือเต้นฮ้องติ
โอ้ย เดี๋ยวจะลูกมัน
นี่ขนาดบ่ถูกเลยพี่น้อง นี่ขนาดบ่เคยถูกเลย คันถูกคักก็นี่
ดูได้ดู
ดูยกก็ดูได้ดอก
ครับ ของใครจะได้บ่เฝ้า
นั่นเด้ มีอยู่ ปลากำลังแล่นพี่น้อง ปลากำลังแล่นใส่กล้องยกยก <laughs> ปลาก็อยากออก ปลาก็อยากออกช่องคือกันเด้อ ปลาก็ได้
ก็บ่ถือคือยามน้ำไหลเลยครับ
แม่น คันน้ำไม่ได้ก็ถืกดีโพดแล้ว
น้ำไหลยกยาก
แม่น ถืกดีแฮงยกยาก อุ้น อันด่างไอ้สมๆ บ่มีพลาดจักด่างจักบาท
เออ ถืกบ่บัดนี้
อันนี้ก็ถืกอยู่นี่ พอได้เก็บอยู่นี่
เจ้าอยู่หันโดนๆ ย้าย
เออ กวนน้ำไม่หันละติ
เออ กวนน้ำไม่หันละ
<laughs> กวนน้ำไม่หันจะฟ้าวมาติ ไล่ปลามาใส่สะดุ้งทางนี้นี่ เปลี่ยนกัน
มันคือบ่มีปลาใหญ่
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลาขาว ปลาหยังเห็นบ่
โอ้ น้ำมาแล้วนอดเทียน
ฮอดหลายเทื่อแล้ว มันเขาปล่อยแต่ 4 โมงเมื่อวานนี่
จักเพิ่นปล่อยตอนไหนบ่ครับ
4 โมง 5 โมงเนี่ย เขาเจ้า เนี่ย เขาเจ้าจะปล่อยน้ำช่วงเขาจะหยุดงานนี่ล่ะ เลิกงานนี่ล่ะ
4 โมง 4 โมงแลงน่ะ
เพราะว่าถ้าซุมเฮ็ดนี่เลิกงานเขาจะปล่อยนี่
เพราะว่าเพิ่นเลิกงาน 4 โมงแลงเนาะ
แม่น 4 โมง 5 โมงเขาจะเลิกงาน
5 โมงเลิกงานแล้วก็ได้
คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน พอได้ลุ้น เดี๋ยวเพิ่นถืกมันหมาน เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งใหม่ อันนี้พอได้เก็บไปซะก่อน
เอาโจโยงเสียมันสิบ่มาแล่นโถผมเบิดด้วยเนาะ เอามาอยู่ตัวนึงเห็นสองตัวห้าแดดดับ
เอา มันจะเต้นสูงได้ไหมล่ะติ
ตัวเดียวนี่เอาสองตัวอยู่
<laughs>
มีแต่พอมันแบบสองตัว ผมได้สองตัวนึง
คลิปนี้สวัสดีครับ